สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่าน ในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในรายวิชา การใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน 3 ระดับม.ปลายนะคะ รหัสพว 32023 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 พลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้ามีกำเนิดหลายลักษณะ ซึ่งก่อให้เกิดพลังงานที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในลักษณะต่างๆ เช่น ความร้อน แสงสว่าง เรื่องที่ 1 การกำเนิดไฟฟ้า ไฟฟ้าคือพลังงานรูปหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแยกตัวออกมา หรือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนหรือโปรตอน หรืออนุภาคอื่นที่มีคุณสมบัติแสดงอำนาจคล้ายคลึงกับอิเล็กตรอนหรือโปรตอน ที่ก่อให้เกิดพลังงานอื่น เช่น ความร้อน แสงสว่าง และการเคลื่อนที่ โดยการกำเนิดพลังงานไฟฟ้าที่สำคัญมี 5 วิธีดังนี้ 1. ไฟฟ้าที่เกิดจากการเสียดสีของวัตถุ เป็นไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากการนำวัตถุต่างกัน2ชนิด มาขัดสีกัน เช่น จากแท่งยางกับผ้าขนสัตว์ แท่งแก้วกับผ้าแพร แผ่นพลาสติกกับผ้า และหวีกับผม เป็นต้น ผลของการขัดสีดังกล่าวทำให้เกิดความไม่สมดุลขึ้นของประจุไฟฟ้าในวัตถุทั้งสอง เนื่องจากเกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้า วัตถุทั้งสองจะแสดงศักย์ไฟฟ้าออกมาต่างกัน ซึ่งวัตถุชนิดหนึ่งแสดงศักย์ไฟฟ้าบวกออกมา วัตถุอีกชนิดหนึ่งแสดงศักย์ไฟฟ้าลบออกมา ซึ่งเรียกว่าไฟฟ้าสถิต ดังภาพที่ปรากฏนะคะ การกำเนิดไฟฟ้าวิธีที่2นะคะ ไฟฟ้าที่เกิดจากการทำปฏิกิริยาทางเคมี ไฟฟ้าที่เกิดจากการนำโลหะ2ชนิดที่แตกต่างกัน โลหะทั้งสองทำปฏิกิริยาเคมีกับสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ซึ่งปฏิกิริยาทางเคมีแบบนี้เรียกว่าโวลตาอิกเซลล์ เช่น สังกะสีกับทองแดงจุ่มลงในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ จะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีทำให้เกิดไฟฟ้าดังตัวอย่างในแบตเตอรี่ และถ่านอัลคาไลน์หรือถ่านไฟฉายเป็นต้น 3. ไฟฟ้าที่เกิดจากความร้อน เป็นไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากการนำแท่งโลหะหรือแผ่นโลหะต่างชนิดกัน2แท่ง โดยนำปลายด้านหนึ่งของโลหะทั้งสองต่อติดกันด้วยการเชื่อมหรือยึดด้วยหมุด ปลายที่เหลืออีกด้านนำไปต่อกับมิเตอร์วัดแรงดัน เมื่อให้ความร้อนที่ปลายด้านต่อติดกันของโลหะทั้งสอง ส่งผลให้เกิดการแยกตัวของประจุไฟฟ้า เกิดศักย์ไฟฟ้าขึ้นในปลายด้านเปิดของโลหะ แสดงค่าออกมาที่มิเตอร์ 4. ไฟฟ้าที่เกิดจากพลังงานแสงอาทิตย์ โดยสามารถสร้างเซลล์แสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ปัจจุบันเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้ เช่น นาฬิกาข้อมือ เครื่องคิดเลข เป็นต้น แต่ค่าใช้จ่ายในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ค่อนข้างสูง 5. ไฟฟ้าที่เกิดจากพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าที่ได้มาจากพลังงานแม่เหล็ก โดยวิธีการใช้ลวดตัวนำไฟฟ้าตัดผ่านสนามแม่เหล็ก หรือการนำสนามแม่เหล็กผ่านลวดตัวนำอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งสองวิธีนี้จะทำให้มีกระแสไฟฟ้าไหลในลวดตัวนำนั้น กระแสที่ผลิตได้มีทั้งกระแสตรงและกระแสสลับ ตามภาพ